สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ชาว YouTube ทุกคนนะครับ ห่างหายไปนานนะครับ หลังจากที่หว่านข้าวเสร็จนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ อยู่บ้านนะครับ ได้โอกาสก็ ล้างรถซะเลยนะครับ ล้างเท่าที่ล้างได้นะครับ เมื่อวานก็เสี่ยงโชคไปนะครับ เจ็บหนักพอสมควรนะครับ อยู่ว่างๆนะครับ ก็ล้างรถเล่นนี่แหละครับ รอฟ้ารอฝนนะครับ นี่นะครับ สภาพท้องฟ้าวันนี้นะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่นะครับ แต่ก็ไม่ตกนะครับ ส่วนงานวางท่อ ของเทศบาลเยมนะก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เหลือฝั่งขวานะครับ ฝั่งซ้ายเสร็จแล้วนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ อยู่บ้านล้างรถนะครับ ถือโอกาสซะเลยนะครับ เดี๋ยวรอฝนตก เดี๋ยวจะได้เอาปุ๋ยไปใส่มันใส่อ้อยนะครับ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ เข้ามาทักทายกันได้นะครับ ช่วงนี้สภาพอากาศแปรปรวนนะครับ รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ นี่เป็นพิกัดที่ผมอยู่นะครับ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาทักทายกันได้นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ถ้าไปไร่ไปนาเดี๋ยวผมจะถ่ายดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ